สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับ กลับมาเล่นกันต่อนะครับกับ Line Ranger นะครับวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนบ้านใหม่ย้ายบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดีนะครับบ้านใหม่นะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับ เอ่อกว้างกว่าเดิมประมาณสองเท่านะครับ มีห้องน้ำ เอ่อมีทุกอย่างนะครับครบนะครับเอ่อตู้เสื้อผ้าเพียบนะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกล็อตหกเจ็ดล็อตนะครับอ้าว เน็ตเน็ต แต่ว่าเน็ตเน่านะครับเน็ตไม่ค่อยดีนะครับเน็ตมันช้ามากนะ โหลดนะครับ ตัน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  ก็ผมก็เปลี่ยนชั่วคราวนะครับสำหรับอ่า อ่า YouTube นะครับ Channel นะครับเพราะว่าโดนแบนนะครับเพราะว่า โดนแบนไปสองอาทิตย์นะครับเพราะว่าไอเนี้ยนะครับเอ่อคลิปผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะผมเลิกแบนเมื่อไหร่ผมต้องรีบแบนออกนะไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันของซุปเปอร์เดียวนานะวันอาทิตย์นะครับ ก็ผมก็ใกล้อัพแล้วนะที่จริงไม่ใช่อะไรนะครับผมใกล้อัพแล้วนะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้นะครับดูนะครับ ที่จริงครับก็คือประมาณ ผมจะอัพเป็น Super Master วันนี้แหละนะครับ จะ อัพให้ดูเลยนะครับอืม ก็ผมก็ไปเล่นด่านนะครับธรรมดา ก็เล่นด่านเขียวแล้วเขียวไม่มีเว้ย มีสองด่านคือเขียวหายไปแล้วนะครับ ไม่ <coughs> เป็นไรเล่นด่านนี้ก็ได้ เก็บเวลนะครับเก็บเวลนะครับ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นด่านสองต่อไปนะสองหกหก สบายสบายนะตรงนี้นะไม่คิดอะไรมากนะ นี่เป็นชุดที่เทพที่สุดของผมนะครับในการลุยด่านพวกเสียนะครับเก็บตัว Yes บางคนว่าผมนะครับว่า
Clear bonus.
แก่มากแล้วนะครับ จริงนะครับผมก็ที่ก็แก่นะครับ <laughs> แต่พอมีหนวดนะครับถ้าโกนหนวดออกจะหนุ่มมากเลยนะครับ ก็ไปเล่นกันต่อนะครับสำหรับด่านต่อไปนะก็คือด่านที่สองร้อยหกสิบหกครับ ก็วิธีที่ง่ายสุดนะครับก็คือใช้ สายไอ้นั่นนะครับสายลุยนะครับสายลุยสุยหลาย สายรุยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนตัวสเปรดให้หมดนะครับ เอาออกนะครับนี่สเปซหรือเปล่า <coughs> สเปซสเปซไม่โดนฐานมันก็ไม่เอานะครับ โอ้โหตัวนี้ ตีเก้าเก้าหมื่นนะครับแล้วเพิ่มกี่เท่า แปดเท่าเองไม่เยอะ เจ็ดแสนสองครับ ตัวนี้ดีกว่าไหม สองหนึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวสเปซค่าหายไปไหนหมดอ๋อตัวนี้ตัวหนึ่งสี่หมื่นสามโอเค ตัวสปลชผมหายไปไหนหมดเนาะ ตัวนั้นล่ะตัวหมัด ตัวหมัดเลเวลเจ็ดเอ้ยเจ็ดดาวนะ ไปเอานี้ก็ได้สี่สี่หมื่นแปด แล้วหมัดดีกว่านะ ห้าหมื่นเจ็ดโอเค เอาอันนี้ไปดีกว่าครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับไปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ กิจกรรมนะครับ ช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเปิดกัญชานะครับ สองร้อยนะผมก็คิดคิดอยู่ว่าผมจะเปิดดีไหม เพื่อนๆว่าไงเปิดดีไหม <coughs> ใช้เยอะนะเดี๋ยวนี้นะครับใช้เยอะมากนะ ผมชอบนะกิจกรรมเนี่ย แต่เปิดมันใช้เยอะนะครับ คิดอยู่นะว่าจะเอาดีหรือเปล่า ไปขอบคุณคุณนันนะครับมาช่วยผมด้วยนะครับไม่มีอะไรมากครับเอาเอาเอาอัพนะครับ โอ้โหโอ้โหมาอย่างเร็ว ทุบโอ้โหเดี๋ยวเบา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 นะเบา
Thunderstorm!
ไก่เว้ย มันมาอย่างเร็วอ่ะ ยับจะเชื่อเลย จะมาอะไรเร็วขนาดนี้ เปิดไก่ต่อนะครับ สบายแล้วนะแบบนี้น่าจะ Hellfire ก่อน สู้ได้ไหมเนี่ย แตกแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น เปิดเปิดเปิด ไปดูเหมือนจะยังยังสู้ได้ยังสู้ได้ เราขาดตัวอะไรไป ทุบน้ำแข็งอ้าวชนะเฉยเลย เย้ ปกติผมมีคุกน้ำแข็งแล้ววันนี้ลืม
Super Master level
Super Master level up เอ๊ะ ดีมาก
Clear bonus.
เฮ้ย Super Master แล้วนะครับในที่สุดนะครับ ก็ไปอัพเร็วสักสักรอบหนึ่งนะครับด่านไหนก็ได้ครับด่านที่ให้เลเยอะนั่นแหละนะครับก็คือด่านนี้แหละนะครับ ช่วงนี้เนี่ยขนนกนี่ไม่พอใช้เลยนะครับไม่พอใช้จริงๆนะไม่รู้ทำไงนะ หมดปัญญานะ ขนนกนี่ ไม่พอใช้นะหมดปัญญานะ ไม่ไหวเลยนะ ด่านเมื่อกี้ไกลนิดนึงก็จะแพ้ซะละ ตราบใดยังมีไอรอนมูนก็ชนะได้นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะ สำคัญมากนะไอรอนมูนนะไม่เสียไม่ได้นะทุกคน ถ้าใครไม่มีก็ใช้ของผมไปก่อนนะครับก็แอดเข้าไปนะครับไลน์ดีแต่ผมอาจจะไม่ตอบอะไรนะไม่ต้องพิมพ์มานะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าไลน์ประมาณสามเดือนสองสามเดือนแล้วนะครับ อู้ มันเพิ่มแค่นี้เองเหรอ มันเพิ่มน้อยจังวะ
Clear bonus.
อืมฮึอืม ก็ตอนนี้ก็จะอัพไปนะครับหลังจากนี้นะครับก็อัพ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำคัญนะผมจะอัพไปนี่นะครับเอ่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับของของของ อ่า Ranger ของเรานะครับนี่นะครับตรงนี้แหละนะครับ Super Master นะครับ สามารถอัปเกรดนะครับในได้นะครับสองอันนี้นะครับก็เพิ่มพลังชีวิตของ Ranger นะสำคัญมากนะครับผมไม่รู้มันเพิ่มเท่าไหร่แต่มันเพิ่มแล้วกัน เอาแค่นั้นนะพอนะครับ ที่เหลือค่อยว่ากันที่หลังครับที่เหลือผมก็จะอัพไอ้นี่แล้วกันนะครับไอ้แร่นะครับไม่แร่ผลิตแร่นะครับก็ ลดเวลาการชาร์จนะพวกนี้อัพไปเท่าๆกันนั่นแหละนะครับ ก็รอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับ ดีหรือเปล่า เออเอายังไม่สิบนาทีเอาอีกสักหน่อยแล้วกันเอาสักสิบนาทีนะวันนี้เนาะ Super Master แล้วในที่สุดนะครับหาตีเพื่อนสักดอกนะ ใครมาติดอยู่แล้วกันกับผมเมื่อกี้นะครับสองหกหกไปตีคนนั้นแหละนะครับ อ่ะไปจัดการ อัธพลนะครับ โอ้โห อยากได้มากตัวนี้ Power Sword ก็พอได้นะที่จริงนะครับก็ไม่ได้ดีมากมายนะแต่ว่าพอได้ อยากผมอยากได้ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้ดีกว่านะครับ ส่วนตัวอื่นก็งั้นๆนะครับ โอเคโอ้มีตัวนี้ด้วยป๊าดแสนสาม พลังสปิริตทำอะไรได้พลังโจมตีคูณความเสียหาย สิบแปดเท่าพลังโจมตี คูณความเสียหายสิบแปดเท่า มันก็เบาไม่เท่าไหร่นะ มึนงง ห้าวิโอ้ พื้นที่หรือเปล่าไม่พื้นที่นะ แต่เป็นตัวสตันนะคอปเตอร์เรของเรา เอ๊ะ กระทืบเพื่อนซะหน่อยนะครับแต่ไม่รู้น่าจะสู้ได้น่าจะสู้ได้ แต่กลัวนั่นนะตัวแกะนั่นแหละนะตัวแกะกลัวแกะตัวเดียวนะ ตัวอื่นก็พอได้นะครับน่าจะนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหไม่อย่างเล็กกลัวกลัวตัวนี้แหละที่จริงกลัวตัวนี้มากกว่า โอ้โหโอ้โห เจอตัวนั้นยิงแรงมากครับสองแสนนะครับ แรงเกินนะครับสู้ไม่ได้นะ ตัวนั้นก็ยิงแรงมาก ยิงมันตายไปก่อนนะค่อยว่ากัน แต่มันยิงทีละตัวนะครับเราไม่ต้องกลัวมาก เจอปีศาจเจอปีศาจ Thunder Frog Super Guy เหรอ เรา Super Guy ตอนหลังก่อน ดีกว่านะครับ เอ้ยลืมใช้ missile ไปเฉยเลย มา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  สำบายสำบายยังสี่สำบายเลย Yes นึกว่าจะแพ้ ตอนแรกลำบากนะเกือบแพ้แล้ว โมแต่อัพอยู่นะครับ โอเคนะไม่เร็วไม่เร็วนะมาถึงนี้ได้นะแปลว่าดีนะกลัวตัวนี้แหละนะครับเมื่อกี้นะครับก็คือตัวไอ้ ยิง missile เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยชื่ออะไรวะเรเน่นี่แหละครับเรเน่นี่แหละครับ อย่างแรงนะครับ ยิงทีละเท่าไหร่นี่สองแสนบวกกับ สามแสนหกยี่สิบแปดวิเอ้ยสามแสนหกไม่ใช่สามสามจุดหกเท่า ยิงประมาณเกือบล้านอ่ะเจ็ดแปดแสนอ่ะโอ้โหยิงทีนะครับแล้วช้ามากด้วยช้ามากนี่แปลว่ายิงโคตรแรงนะครับยิงประมาณหลายเท่าเลยนะครับ ของเจ็ดแสนนะเพราะยิงดอกหนึ่ง กระจุยนะครับกระจุยกระจายกันหมดนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Khit TV ดอท คอม นะครับก็ไปแชร์กันนะครับช่วยผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ and I will see you again ครับ in the next video นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ